สวัสดีครับ พบกับผม เอ็มเซอร์วิสอุบล วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เบรกล้อหน้าติดหนืดเกิดจากสาเหตุอะไร มีวิธีแก้เบื้องต้นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆท่านใดที่เจอสาเหตุนี้อยู่นะครับผมไปรับชมกันในคลิปเลยครับ
อาการของรถ Isuzu TFR คันนี้นะครับผมเจ้าของรถบอกว่า ขี่ไปขี่มานะครับผม ได้ทำการเหยียบเบรก พอเหยียบเบรกไปเรื่อยๆนะครับผมขี่ไปขี่มาเบรกมันติดจนควันขึ้นนะครับผมควันขึ้นล้อ คือล้อตัวนี้จะหมุนไม่ไปเลยครับผม ทั้งสองข้างเลยครับอาการที่เขามาปรึกษาให้ผมแก้ไขนะครับผม นี่ครับ ทีนี้พอมาถึง ร้านผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ทำการปล่อยให้มันเย็นนะครับผมก็ขึ้นแม่แรงดูนะครับผมก็รู้สึกว่าล้อนะครับผมหมุนแทบไม่ไปครับมันหนืดมากนะผมต้องใช้แรงการกดหมุนมากเลยนะครับผม ก็ถือว่าขนาดเย็นนะครับผมขนาดตอนนี้เย็นแล้วถ้าเกิดตอนที่มันร้อนมันติดยิ่งจะหมุนไม่ไปเลยนะครับผม เป็นสองข้างเลยนะครับ เป็นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเราทำการแม่แรงหมุนดูครับ ขึ้นแม่แรงรอบหมุนรอดูมันติดนะครับถ้าเกิดว่ารถปกตินะเรา เอามือดันไปนิดเดียวมันจะหมุนเลยนะครับผมมันจะคล่องตัวมากนะครับอันก็ถือว่าติดเปิดนะครับผม วิธีแก้ไขคันนี้นะครับผมได้วิเคราะห์ดูแล้วผมจะเล็งไปที่ นี่ครับตัวแม่ปั๊มเบรกบน เหมือนกับตอนคลิปที่แล้วที่คัน Toyota Mighty X เลยครับผม มีการซ่อมแซมตรงที่ระบบเบรกเหมือนกันครับแต่คันนี้จะมีอาการติดนะครับติดก็คือผมจะ ทำการ ถอดเปลี่ยน แม่ปั๊มตัวนี้ออกนะครับเพราะทำไมถึงผมถึงถอดเปลี่ยนนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าแม่ปั๊มตัวนี้จะใช้มาหลายปีนะครับเจ้าของรถก็บอกว่าไม่เคยเปลี่ยนสักทีนะครับ มันเป็นตัวติดมากับรถครับผม มันน่าจะ มีอาการข้างในมีลูกสูบค้างบ้างสกปรกได้บ้างนะครับเพราะผมดูจากน้ำมันเบรกครับดำมากเลยครับผม ถ้าเราจะ ไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่ก็ทำการถอดล้างแล้วเปลี่ยนซีลลูกยางเอานะครับผมแต่อันนี้ผมขอแนะนำเปลี่ยนทั้งลูกนะครับเพราะว่ามันหลายปีมากนะครับผมมันทำให้หนึ่งระบบเบรกเราสกปรก น้ำมันเบรกไม่คล่องตัวลูกสูบแล้วก็ทำงานช้านะครับผมทำงานไม่คล่องตัวก็สามารถ ทำให้เบรกรถเราติดได้นะครับผม โอเคนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือถอดนะครับผม รุ่นนี้จะถอดน็อตอยู่2ตัวนะครับผมแล้วก็แป๊บเบรกอีก2ตัวนะครับผมโอเค ทำการถอดกันเถอะครับ น็อตขายึดมันก็จะมี2ตัวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับมันก็จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผมก็แป๊บ ก็ทำใช้ปากกาเบอร์10คลายออกนะครับแล้วก็ จะมีขายึดนะครับเป็นเบอร์12นะครับผม แล้วก็ทำการ ขันออก นี้จะถอดไม่เยอะ2ตัวก็สามารถเอาปั๊มออกมาได้นะครับผม ปั๊มตัวนี้มันน่าจะติดมากับรถนะเพราะว่าผมดูจาก น็อตนี่รู้สึกจะขึ้นขี้เกลือขึ้นสนิมมากนะครับผม ใช้งานมาหลายปีนะครับผมมันต้องทำการ ซ่อมบำรุงเปลี่ยนออกนะครับผมตามอายุไข สงสัยคันนี้ก็จะไม่ค่อยได้ตั้งแต่ปั๊มใหม่ๆไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับทำให้มันเบรกนี้มันเป็นขี้ฝุ่นมากนะครับผมรู้สึกว่าจะเหนียวมาก เหนียวและดำมากนะครับ ทำให้ระบบเบรกเราไม่คล่องตัวน้ำมันเบรกสามารถ เดินถ่ายไม่ค่อยคล่องตัวครับทำให้เบรกรถเราติดได้นะครับ โอเคนะครับหลังจากเราถอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต้องทำการเทน้ำมันเก่าออกนะครับ ดูครับ นี่คือสภาพน้ำมันของคันนี้นะครับผมสีดำมากไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายนะครับมันก็ ทำให้ระบบเบรกเราไม่คงตัวนะครับ มันก็จะมีปิ้นล็อกเหมือนกันนะครับผมคันนี้ เราต้องเอาทำการเอา ปิ้นล็อกออก สองตัวนี้นะครับผมไขควงแบนแล้วก็ครีมแหลมนะครับซึ่งในกรณีเราจะเปลี่ยนลูกยางนะครับผม ทำอย่างเงี้ยตัวนี้ออกแล้วก็เอาไส้ในออกมาเปลี่ยนลูกยางนะครับแต่สำหรับคลิปนี้หรือคันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนทั้งลูกนะครับผมเพราะว่าสภาพมันเก่ามากครับผมโอเค เดี๋ยวผมไปซื้ออะไรแป๊บนึงนะครับ โอเคครับนี่ก็ไปจัดมาเรียบร้อยครับผมเนี่ยปั๊มเบรกบน Isuzu TFR นะครับผม เบิกใหม่แล้วครับผม คราวนี้ก็ ผมแนะนำให้ลูกค้านะครับทำการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม นี่ครับสภาพหน้าตา นี่เราก็จะทำการเอาของใหม่ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมียึดน็อต2ตัวนะครับผม ยึดน็อตตัวนี้2ตัวแล้วก็แป๊บอีก2ตัวนะครับผม พอเราขันน็อต2ตัวนี้เรียบร้อยนะครับผมซ้ายขวานะผมแล้วก็มาขันแป๊บเข้านะครับผม แป๊บก็จะมีแป๊บ หน้าแป๊บหลังก็แป๊บก็คือ ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับผมก็ขันไปให้ตึงมือนะครับผมต้องขันแน่นมากนะครับเพราะว่าเราทำการไล่ลมอยู่นะครับ ไล่ลมก็เริ่มจากไล่จากที่แป๊บตรงนี้ก่อนครับแป๊บ2ตัวนี้ก่อนแล้วเราค่อยไป ไล่ตรงที่จุดล้อหน้าครับล้อซ้ายล้อขวาแล้วก็ล้อหลังนะครับผม ไล่ให้จนกว่าฟองอากาศจะหมดในระบบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไล่ลมมันจะทำให้ระบบเบรกเรามีปัญหาในการเหยียบแล้วมันจะมีอาการบูบนะครับผมเพราะว่ามันมีอากาศอยู่ในระบบนะครับ โอเค พอขันแป๊บนั่นเป็นที่เรียบร้อย เราก็ทำการเติมน้ำมันเบรกเข้าไปข้างในเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาน้ำมันเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะหมดแล้ว ไล่ลมครับเราก็เอาเป็นยี่ห้อธรรมดาก่อนก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าแล้วไล่ลมเสร็จเติมจริงแล้วค่อยเอายี่ห้อเชลเติมทีหลังก็ได้นะครับ เติมน้ำมันเบรกเข้าไปให้เต็มนะครับผมต่อขั้นตอนต่อไปก็คือการไล่ลมนะครับผมไล่ลมต้องใช้2คนเหมือนเดิมนะครับคนนึงไปย้ำอยู่ข้างในนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาผู้ช่วยแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็คือไล่ลมนะครับไล่ลมผมแนะนำให้สตาร์ทเครื่องนะครับผม กดเกียร์ว่างสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทมันจะทำให้เบรกเรา ไล่ง่ายขึ้นเหยียบง่ายขึ้นนะครับผม เอาย้ำ จะเริ่มไล่จากแก๊สก่อนนะครับยับ ย้ำ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าฟองอากาศจะหมดนะครับยับ มันจะมีฟองอากาศออกมานะครับ ย้ำ ยับ เริ่มมีน้ำมันมาแล้วครับ ย้ำ ยับ ย้ำ โอเคหลังจากผมไล่ระบบน้ำมันเบรกทุกล้อนะครับผมล้อหลังกับล้อหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม น้ำมันเบรกเราก็จะบกไปนะครับให้ว่าเราไล่ลมน้ำมันเบรกเก่าออกให้หมดทีนี้เราก็ทำการเติมน้ำมันเบรกให้เต็มนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเป็นน้ำมันเบรกเชลแล้วกันนะครับผมเติมเพราะว่าเราจะเอาเลยนะครับเราไม่ได้ไล่ทิ้งอีกนะครับผมทีนี้ คือเติมใช้งานเลยครับ น้ำมันเบรกตัวดีใส่นะครับเพราะว่า ตัวธรรมดาผมเอาไว้ไล่ลมนะครับ
เร็ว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 
โอเคครับล้อนี้ผมก็ไล่เรียบร้อย ไล่ทั้ง4ล้อนะครับผม มาเราทีนี้เรามาทำการทดสอบนะครับผมหลังจากเราเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกบนใหม่เข้าไปนะครับผมจากอาการที่แรกที่เรายังไม่ทำ ล้อนี้มันจะล้อหน้ามันจะหนืดนะครับหมุนแบบหนืดๆนะครับหลังจากเราเปลี่ยนแม่ปั๊มบนเข้าไปนะครับผมไล่ลมที่เรียบร้อย ทดสอบกัน นะ เห็นไหม ผมใช้มือเดียวผลักนิดเดียวนะครับผมตอนนี้ล้อไม่ติดครับผมก็ ถือว่า หมุนสบายครับผม ตอนที่แรกก่อนไม่ทำนะหมุนไม่ไปนะครับผมไปดูล้อข้างนั้น นะ โอเคนะครับผมถือว่า ผ่านนะครับผมอันนี้คือปั๊มลูกเก่านะครับผม ลูกเก่ากับลูกใหม่นะครับผมใช้งานมาหลายปีนะครับ ก็อาการเบรกติดก็ขึ้นอยู่ที่หลายสาเหตุนะครับผมแต่คันนี้นะครับผม เปลี่ยนตัวนี้แล้วจบนะครับบางคันเปลี่ยนอาจจะไม่จบนะครับอาจต้องมาทำที่ล้อซ้ายล้อขวาล้อหลังอาจเป็นได้หลายสาเหตุนะครับผมก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าเปลี่ยนตัวนี้แล้วมันหายนะครับผมต้องให้ทางที่ดีต้องให้ช่างผู้ชำนาญการเรื่องเบรก ให้เขาเช็คเบื้องต้นก่อนครับอันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขการ เปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกออกที่มีอยู่หลายปีแล้วนะครับผมเปลี่ยนออกนะครับผม โอเคนะครับผม ขั้นตอนการเปลี่ยนก็ตามนี้นะครับทุกคน เอาเป็นว่าคันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้ว
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็อันเป็นว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่คือ วิธีแก้ของผมเองนะครับผมของ ตัวผมเองนะครับอาจจะไม่เหมือนคนอื่นหรือว่า ไม่เหมือนใครก็ช่วยพิจารณากันด้วยกันนะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย
Make more time.